สวัสดีค่ะวันนี้เราได้พัสดุกลับมาถึงบ้านก็เจอพัสดุนี้นะคะ ค่ะก็เราขอไม่ได้ให้เห็นชื่อนะก็ไม่ได้เห็นนี่ ก็อันนี้เป็น EMS นะคะไม่ให้ดูชื่อที่อยู่นะคะโอเคจะมาแกะกันนะคะ วิแบบดีใจเวอร์อะ ไม่รู้เลยเนี่ยว่าเป็นอะไรอะ แต่เราแอบไงต้องดูแล้วนะคะแต่ว่าไม่เห็นอะมันเป็นแบบ หนังสือพิมพ์อะนะคะ ติดอยู่ แบบเป็นหนังสือพิมพ์เส้นเล็กๆอะนะคะ แบบดีใจ ไม่เคย มีคนส่งพัสดุมา อันนี้เป็น part ที่สองนะคะ โอ้ยกลัวโดนของอ่ะ ขอให้เป็นสกุชชี่เถิด ไม่ ใครส่งพัสกุชชี่ค่ะเดี๋ยวขอแกะก่อนนะค่ะตอนนี้นะก็แกะออกแล้วจะดีใจ หมด คราวที่แล้วได้เป็นอะไรนะ ซอสราดสีม่วงนี้ จะได้เป็นอะไร ไม่แกะออกได้ขนาดนี้ โอ้ คือแบบ ซิปล็อกอะคล้ายๆ โอเคได้แล้ว แกะได้แล้ว แกะได้แล้วไหวติดอะไรเดี๋ยวก่อนนะคะ แกะมันติดด้านข้างนะคะแต่ยังไม่ได้ดูได้ว่ามันเป็นอะไรโอ้เบ้ คืออะไรนี่ โอ้มันคืออะไรอะ นี่มันคือ อะไรคืออะไร โอ้ my god มันคือ เป็น ซอสราดค่ะ สวยมากเลยของไฮโดนะคะนะน่าจะไฮโด ของไฮโดซอสราดของไฮโดนะคะเป็นสีขาว ได้มา2 ขวดเฮ้ยดีใจ ได้มา2 ขวดนะคะ ไฮโดนะ กล่องสวยมาก นะคะก็เป็นซอสราดสีขาว เฮ้ยดีใจ เนี่ยค่ะก็สำหรับวันนี้ก็บายค่ะ